พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่องสร้างความดีฝากไว้ในโลกมนุษย์ อาตมาตั้งใจแล้ว ตั้งปณิธานในใจมานานแล้ว ตั้งแต่คอหัก แขนหัก ขาหัก ไฟลวก น้ำร้อนลวก ฟ้าผ่า อาตมาก็อธิษฐานจิตตลอดมาว่า ข้าพเจ้าขอถวายชีวิตต่อพระรัตนตรัย คุณค่าอันยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นในตัวเอง ก็เกิดปัญญากลายเป็นคนมีวาสนา จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จตามปรารถนาและวัตถุประสงค์ จะไม่แร้นแค้นอีกต่อไป คนแร้นแค้นแน่นอยู่ในอก พกอยู่ในใจ ก็เพราะว่าไม่มีบุญวาสนา ไม่สนใจในธรรมะ ไม่สนใจจะปฏิบัติธรรม มันก็ไร้ค่า ขาดผล ไม่มีบุญกุศลในตัวตนแต่ประการใด จะเป็นท่านผู้น้อยหรือผู้ใหญ่ จะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ จะกลางคนหรือจะแค่ไหนก็ตาม ชีวิตก็ต้องดับด้วยกันทุกคน ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้ แต่ก่อนจะเป็นเช่นนี้ สร้างความดีไว้ไม่ได้หรือ จากโลกทั้งที เอาดีในโลกมนุษย์ไว้ ไหนๆจะจากโลกทั้งที เอาดีติดวิญญาณไปบ้างในสัมปรายภพญาติโยมมาเจริญพระกรรมฐาน ต้องการมีบุญไหม ต้องการมีวาสนาไหม อาตมาพูดมานานแล้ว บุญมาวาสนาช่วย ป่วยก็หาย หน่ายก็รัก บุญไม่มา ไม่มีบุญวาสนาไม่ช่วยแน่ ป่วยก็หนัก รักก็หน่ายหนีไปเลย ไม่เอาเหนือเอาใต้ ท่านจะมีบุญมีวาสนา ท่านต้องคิดเอาเองว่าต้องการมีบุญหรือบาปท่านต้องการมีความสุขหรือมีความทุกข์ ท่านต้องการจะเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อน จะผ่องแผ้วหรือไม่ผ่องแผ้วแต่ประการใด อาตมาพูดมานานแล้ว การภาวนาทำให้จิตใจเป็นกุศล การภาวนาทำให้จิตใจเป็นมงคล การภาวนาทำให้จิตสร้างสรรค์ในฐานะดี จะได้มีปัญญา อันความสุขสำคัญมาก เวลาใดทำใจผ่องแผ้ว เหมือนได้แก้วมีค่ามีราศี เวลาใดทำใจให้ราคี เหมือนมณีแตกหมดลดราคา อันความสุขทางใจนี้ คนส่วนมากไม่ชอบจะแสวงหา จะชอบแสวงหาความสุขสนุกเพียงหูตา มันจะพาชักจูงให้ยุ่งใจ ไม่เกิดประโยชน์เลย ความสุขทางจิตใจที่เรามาเจริญพระกรรมฐาน ไม่มีใครที่จะสนใจเลย สนใจแต่จะหาเรื่องหาราวตลอดรายการ ไม่เอาเหนือเอาใต้แต่ประการใด ความดีจะไม่สิงสถิตอยู่ในจิตใจของบุคคลเหล่านั้นได้แน่นอน เพราะฉะนั้นขออนุโมทนา กลับไปแล้วหมั่นสวดมนต์ไหว้พระให้เป็นนิจ อธิษฐานจิต อย่าทิ้งงานและหน้าที่ เพราะเราอาศัยงานและหน้าที่อยู่รับผิดชอบ
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง